คนดูถ้าคุณผู้ชมเห็นคลิปนี้นะผมคุณผู้ชมก็น่าจะรู้ดีหรือเปล่าไม่แน่ใจ คือคลิปนี้ผมทำขึ้นเพื่อผมจะบอกคนดู ถึงแม้จะไม่มีคนดูก็เถอะ เพราะว่าตอนเนี้ยมันมีปัญหามากๆมากที่สุดเลยก็คือ คนดูค่อยๆหายไปเรื่อยๆ และก็ผู้ติดตามก็ลดลง ผมขออย่างหนึ่งได้ไหม ไม่ดูก็ได้ แต่ขออย่างเดียวก็คือยอด Subscribe อย่างแบบ อย่ากด unsubscribe ก็พอ ขอแค่นี้เลย เนื่องจาก ยิ่งผู้ติดตามลด มันก็แบบ มันรู้สึกได้ว่าหมดแรงบันดาลใจอ่ะมันหมดกำลังใจอ่ะ ใช่ป่ะ เองก็แบบรู้สึกดีใช่ไหม
อืม
เองถึงแม้เรารู้ว่าเองยังไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ตอนเนี้ย แต่อนาคตเอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราตัดตัวนั้นมันก็ไม่เกิดผลอะไรเราตัดตัวนั้นออกมันก็ไม่เกิดผลเย้สรุปเราได้นี่นั่นแล้วเย้โอ้ยเย้เย้
เรากำลังอัดคลิปอยู่
มันคือจุดส่งไฟฟ้าอ่ะ
การ์ตูน
เรา ได้ส่งไฟฟ้าแล้ว
การ์ตูนเองได้ยินเสียงเราไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เราบอกว่าเราอัดคลิปอยู่ เรากำลังระบายกับคนดูอยู่เนี่ย
อ๋อโอเค
คือ คนดูหายหรือไม่ดูคลิปมันไม่ได้ว่าไม่ได้แบบอันนั้นเลยอ่ะ อยากให้คนดูอยากไปดูอะไรที่แบบ ตามคนดูตามสบายเลยอะไม่ต้องดูผมก็ได้ ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ อยากจะกด dislike ก็กดไปเลย แต่อย่ากดอย่างเดียวก็คือ unsubscribe อ่ะ คือการกด unsubscribe เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ทำให้แบบ รู้สึกแย่มากเลยอ่ะ แย่มากจริงๆ ที่หายไปนานๆนี่เพราะว่ามันหมดไฟนั่นน่ะ มันหมดไฟในการทำคลิปแล้วอ่ะ มันไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ คนดูก็ค่อยๆหายไป ไม่ใช่ค่อยๆอ่ะ หายหมดเลยอ่ะ มันไม่มีใครรู้แล้วเข้าใจความรู้สึกหรอก พยายามจะทำให้ช่องมันครบ 200,000 Subscribe เหมือนช่องเก่าอ่ะ แต่มันคงไม่มีทางหรอก ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย จู่ๆคนดูก็หนีไปดู TikTok กันหมด YouTube มันดีกว่า มันดีกว่าหลายๆเรื่อง แต่ คนดูมันน้อยไปแล้ว วินเนอร์
อืม
เองคิดเหมือนกันไหม
เออ
ใช่
ใช่
คนเกือบทั้งประเทศไทยอ่ะ ตอนนี้เท่าที่ดูมาหันไปหา TikTok กันหมดแล้ว เนี่ย มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญของช่องเราเลย คือเรายังไม่รู้เลยว่าช่องเราอ่ะมันจะดับสิ้นตอนไหนนะคือคนดูค่อยๆหายไปเรื่อยๆ คนดูค่อยๆแบบ unsubscriber ไปเรื่อยๆ เนี่ยมันเจ็บใจมากเลย
อ่าฮะ อืม
โคตรแย่เลยอะ ก็ฝากถึงคนดูแค่นี้แล้วกัน คือไม่อยากบ่นเยอะบ่นไปมันก็เสียแรงเปล่าอะบ่นไปมันก็ไม่ได้ผลอะไรหรอก
ใช่
คนดูมันไม่ดูเหมือนเดิมหรอก
อืม